สวัสดีนะครับ นี่ก็เป็นยามสายๆเกือบเที่ยงแล้วนะครับ ผมกับอ้อพอเพียงนะครับ นี่ก็เป็น ช่างแสงนะครับ ต้องบอกว่าช่างแสงแล้วกัน ช่างขับรถไถนานี่นะครับ มาแปลงนาทำให้เป็นพื้นนะครับ เพื่อจะได้ปลูกข้าวนะครับ แต่วันนี้ ติดปัญหาหน่อยครับ เพราะว่าแม่คำใสไม่ใส่น้ำนะครับ <laughs> เลยตอนนี้ต้องมาจอด
รอ
รอน้ำอยู่นะครับผม โอ้แสงนี่ก็ ความรู้เยอะนะครับ มีเขาเรียกอะไรไงองค์ความรู้เกี่ยวกับพื้นที่นะครับ เยอะนะครับ ก็ รู้จักกับลุงพลด้วยนะครับ นะ เมื่อกี้คุยตั้งนานลืมอัดคลิปไว้
รู้จักนิดๆ
<laughs> รู้จักนิดๆ
เป็นลูกค้าเหมาไก่เพิ่น
เหมาไก่ <laughs> ครับ ก็เป็นคนบ้านหัวสูงใช่ไหม
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังทำความรู้จักกันไว้นะครับ เพราะว่าวันข้างหน้า ถ้าไส้เดือนเป็นไปอย่างที่หมายนะครับ ก็จะทำเป็นคลังอย่างอาจารย์สกลชี้แนะนะครับ ให้ผมทำ เป็นคลังไส้เดือนก่อนนะครับ แล้วก็ขยายไปสู่ หมู่บ้านนะครับผมนะฮะก็จะเดี๋ยวจะให้ช่างแสงนี่เนี่ยเป็นตัวนำร่องนะครับ เดี๋ยวก็ผมจะเป็นการทดลองก่อน ตอนนี้กำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับ ถ้าเกิด ลูกไส้เดือนขึ้นเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ช่างแสงเป็นผู้กระจายข่าวอีกทีนะครับนะเอาปลูกกัน ก็เรียกว่าจะใช้แบบเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ ในการเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะครับ เราจะไม่ใช้เงินตราเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ จะใช้เอาแบบขี้ไส้เดือน แลกกับขี้วัวนะครับ เอาไปทดสอบเอาไปทดลองลงในไร่นะครับ เพื่อให้เกิดผลประโยชน์แล้วก็ดูผลผลิตว่า ระหว่างเคมีกับ ขี้ไส้เดือนอะไรจะโอเคกว่านะครับ นะ เพราะพื้นดินแถวนี้ มันขาดเนาะขาดปุ๋ย
ขาดปุ๋ย
มันไม่ค่อยงาม มีแต่เคมี
ทำมาหลายปีแล้ว
ครับ
ดินมันเสื่อม
แล้วอย่างที่เมื่อกี้ว่าอะไรนี่ ที่มันอยู่ถึง50 ปีถึงจะย่อยสลายอ่ะ
สารเคมี
สารเคมีใช่ไหม
ยาฆ่าหญ้า
ฉีดพ่นนี่50 ปี
พ่นครั้งหนึ่ง50 ปีเขาว่า
ถึงย่อยสลาย
ถึงจะเสื่อม
ถึงเสื่อมนี่นะครับ ปัญหาของ ชาวไร่ชาวนานะครับ ที่ใช้กันอยู่นะครับ วันนี้ถ้าเรามีโอกาสทำตาม ในหลวงของเรานะครับ ที่ท่านเคย ชี้แนะสั่งสอนไว้นะครับ แต่พวกเราไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็คนขับแท็กซี่กรุงเทพนะครับ แต่วันนี้พอมาอยู่ไร่อยู่นาได้มาคุยอย่างเงี้ยกับพี่แสงนี่นะครับ มันก็ทำให้เกิดองค์ความรู้นะครับ แล้วก็ไปเจอกับอาจารย์สกลนะครับ เลิศศิริอุดมนะครับ ก็ท่านก็เป็น ระดับ หัวหน้าใหญ่ๆนะครับ ที่ออกไป ให้องค์ความรู้กับหมู่บ้านกับ ชุมชนกับองค์กรใหญ่ๆนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้เป็นลูกศิษย์กับท่านนะแล้วก็ จะพยายามติดตามท่านนะครับ แล้วก็เอาองค์ความรู้มาสู่ชุมชนนะครับ ผม ก็จะทำเท่าที่ทำได้นะครับ แต่ตอนนี้ดีใจแล้วครับ มีพี่แสง มาร่วมสักคนนะครับ ก็พอดีเมื่อกี้คุยกันนะครับไม่ได้ทำคลิปไว้ ก็อยากเอาพี่แสงเข้ามาร่วมกันนะฮะ ให้มันเกิด กลุ่มหนึ่งนะครับ ที่จะสร้างผลักดัน ให้มีรายได้ แล้วก็ ทำวิถีชีวิตชาวบ้านให้มัน เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ผมนะฮะให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เราจะไม่ใช้เคมีนะครับ ตอนนี้ผมก็มีคุยกับอาจารย์นะจะทำไอ้นี่ ไม้กวาด ทำจากขวดพลาสติก
ครับ
ตอนนี้มีทำแล้ว เนี่ยที่บ้านแม่คำใสก็ผมซื้อมา2 อันใช้อยู่ ก็ดีมากนะขวดเนี่ยพวกเนี้ยไม่ต้องทิ้งเลย
ครับไม่เป็นขยะ
แต่ผมต้องหาคนช่วยทำไงเพราะว่า อาจารย์แก มีเครื่องรีดเครื่องทำ แต่เราต้องหาคนทำ ถ้าเราตั้งเป็นกลุ่มได้เนี่ย เด็กๆคนไหนที่แบบเอ้ยไม่มีงานทำหรือว่าตกงานอะไรเงี้ยเอามาทำตรงเนี้ย แล้วตรงสามแยกกันเนี่ยผมอยากให้มันเป็นจุดรวม
ครับจุด
จุดขายจุดรวมตรงนั้นเลย
ศูนย์ ว่ารถก็เริ่มเที่ยวไปผ่านไปผ่านมาแล้วครับอยู่
ใช่ใช่
ว่าเขาจะบ่ขึ้นภูพานลัดมานี่เลยเขาสกล
ใช่แล้วแม่คำใสเขามีโครงการแล้วว่าจะต่อระเบียงออกไปไง
ครับ
ผมก็เลยว่าเอ้ยทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นส้มตำห้อยขานั่งดูชมวิวไปภูเขานั่นแต่อยากจะเสริมด้วย
ครับ ครับ
ไอ้เขาเรียกอะไรของกินของใช้อะไรเงี้ย
ครับ
หมู่บ้านหรือแถวเนี้ยเอามาลงตรงนี้
ของฝาก ครับ ครับ
แล้วเราเป็นตัวขายให้
ครับ
คือเอาเราอยู่กันได้อะ
ครับ
ไม่ต้องมาหวังกำไรอะไรเกินมากเกินไปอะไรเงี้ย
ก็ได้ค่าขนมลูกไปโรงเรียน
นั่นแหละแล้วก็เลยสร้างงานให้กับคนในชุมชนเนี่ยในตอนนี้ผมคิดแล้วก็ของอาจารย์เขาจะมีตัวนี้ มีทำไม้กวาดพลาสติก จากขวดพลาสติกนะแล้วก็ ถ่านอัด แกมีทำแล้วก็มีแกถ่านเคมีแกมีนะ
ถ่านทำจากหยังครับถ่านอัด
เนี่ยจากไม้ที่มันผุพังที่เราไปทิ้งกันเนี่ย
ไปอัด
ครับเอามันมีเครื่องอัด
อัดเป็นถ่าน
เป็นก้อนอัด
ครับ
แล้วมันจะไหม้ช้า แล้วก็ถ่านเคมีของแกตัวหนึ่ง เอาประจุบวกประจุลบจี้เนี่ยไฟติดเลย
โอ้
เนี่ยผมไปดูมาแล้วไปดูบ้านแกมาแล้ว แกไม่ได้รับลูกศิษย์ง่ายๆนะ
แบบ เป็นทำถ่านเคมีนี่คือมาใช้แบบไต้ไฟแบบนี้ครับ
ใช่ใช่
โอ้
สามารถทำเป็นอย่างนั้นได้ที่ทำถ่านนี่แหละ
ครับ
ที่ทำถ่านไฟฉายอ่ะเนี่ยแกผลิต
โอ้ดีใจทำปานนั้น
คือแกเป็นหมอก่อนอาจารย์เอกสกลเนี่ยแกเป็นหมอ แล้วก็ไม่รู้ไงแกพลิกมาตอนปี60น้ำมันท่วมแกทำไส้เดือน มี มะนาวเยอะมากเลยข้างบ้านแก นี่น้ำปี60มันท่วมหมดเลย
ครับ
ท่วมหมดแกก็เลย ทิ้ง เขาเรียกองค์ความรู้ทิ้งไว้เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่มาหาแกหรือว่า ช่องทีวีที่มันเคยถ่ายทำแกไว้ ก็เหมือนก็เอาความรู้ของแกไปเผยแพร่แล้วก็ปล่อยแกเลยไง พอดีผมไป search ดูใน YouTube ไปเจอแกก็เลยไปหา โอ้แกสุดยอด ธรรมดาเราไปหาแกเนี่ยแกจะสอนเราเนี่ยอย่างน้อย หนึ่งคนต้องมี 2,000 บาทนะ
ครับค่าสอนค่าบอกความรู้
ค่าสอนครับใช่
ครับ
นี่แกเปิดคอมสอนแล้วนะผมไปกับพ่อฟื้นสองคน
ครับ
แกไม่ได้เอาเงินเราสักบาทหนึ่งแล้วเราบอกว่าเราจะซื้อไส้เดือน 4,000 แกบอกไม่เอา เก็บไว้ก่อนเงินเก็บไว้ก่อน แกบอกเอาไปเท่านี้ก่อน ทำให้มา2 กระมัง เอาไปเพาะกล้าดูก่อนว่าทำได้ไหมมันโอเคไหม
ครับมันรอดไหม
ถ้ามันรอดแล้วค่อยมาต่อ
ครับ
ถ้ามันไม่รอดก็
ถ้าเลี้ยงไม่ได้เดี๋ยวเสียเงินเปล่า
ใช่โอ้โหแบบมันไม่มีสังคมเรามันไม่มีแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ส่วนมากเอ้ยเอามาเลยเงิน
ถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้ความรู้
เอาเงินมาก่อนเลย
ครับถ้าอยากได้ความรู้ต้องเสียเงิน
ทุกอย่างเป็นเงินหมด แต่นี่เมื่อวานซืนนี้ก็ไปถ่ายให้แกพอดีมีคุณลุง2 คนมาจากนครพนมมาทำไม้ฝาดมาเรียนรู้เนี่ย2 คนรวมร่วม 160 ปี <laughs> ขี่เบนซ์มาเลยนะ
ครับ
มานั่งทำไม้กวาดแกแล้วก็ แกก็เลยบอกว่า แกมีเยอะแล้วแกมีพอแล้วไง
โอ้ผมไม่ได้ซื้อเลยครับพวกนี้นะ พวกน้ำอัดลมพวกพลาสติกเนี่ยเยอะไม่ได้ซื้อมีแต่กำไรถ้าทำได้
เนี่ย ใช่ เขาทิ้งอ่ะเราไปเก็บมาทำอ่ะมันไม่มีต้นทุนไง
ครับ ครับเป็นกำไร ก็ทำให้บ้านสะอาดบ้านเมืองสะอาด
ใช่
แถมเป็นรายได้อีก
แล้ว ไม้ฝาดอันนั้น100 บาทอ่ะ ยังไงก็คือกำไร
ครับ
เพราะว่าอะไรด้ามไม้ฝาดก็นี่ป่าเราก็ไปตัดมาเยอะแยะ
เราหาธรรมชาติตามป่าไม้ครับ
ใช่ ทุกอย่างแกสอนหมดเลยนะ เนี่ยคุณลุงมา2 คน วานซืนจะขำกันตาย2 คนคนหนึ่ง78อีกคนหนึ่ง 70 75
แต่ก่อน แต่ก่อนผมก็ขับรถเมืองสกลนะ ขับรถ
อะไร
ครับรถสองแถว
แล้วต้องแถว ไปสกลเนี่ย
ครับ จากบ้านโคสูงไปสกลเลย
โลสูงไป
ไปกลับแต่ก่อนคู่เดียวกับค่ายกกตูมนี่หกล้อนี่
ครับ
ผมมันอยู่โคสูงแต่นี้เขาได้ปิกอัพหมดแล้วเลยเลิกรถก็เก่า รถก็เก่า
เล่นรถไถเลย
ก็เลยมาลองทางรถไถครับ มาลองทางนี้
นี่นะครับก็เป็นพี่แสงนะครับก็อยู่บ้านหัวสูงนะครับนะฮะ ตอนนี้จีบไว้ก่อนครับเดี๋ยวถ้าผมทำไส้เดือนสำเร็จก็จะให้ พี่แสงเนี่ยนะครับ เป็นผู้ไปกระจายข่าวอีกทีหนึ่งนะแต่ผมจะเริ่มต้นที่พี่แสงกันนะ เอาเข้าไปให้ในไร่ของพี่แสงได้ทดลองก่อน เพื่อจะได้ไปบอกต่อกับเพื่อนบ้านได้ง่ายขึ้น
จะดีผมจะใช้ขี้วัว ถ้าขี้ไส้เดือนดีกว่าขี้วัวผมก็
มันดีกว่าชัวร์ๆอาจารย์บอกว่าหัวรับประกันน่ะ
ครับ
มันเพราะว่าอะไรเพราะเราไปเอาขี้วัวน่ะมาทำให้อาหารไส้เดือน
ครับ
แล้วไส้เดือนพอเราเลี้ยงปั๊บมันเอา
ขี้วัวก็ดีอยู่แล้ว
ขี้ มันดีอยู่แล้วใช่เพราะว่าไส้เดือนมันเอา
ยิ่งดีเพิ่ม คูณสอง
มันรีไซเคิลในตัวมันอ่ะมันรีไซเคิลเสร็จปั๊บแถมเรายังไปให้ผักให้
ครับ
ผลไม้มันอีกมันยิ่งเพิ่มจุลินทรีย์ครับอีก
ครับ
เยอะเลยอ่ะแล้วมันไม่ใช่ได้ขี้วัวอย่างเดียวนะพอเราเลี้ยงไส้เดือนอ่ะ จะได้น้ำหมักอีก เอาไปใส่ต้นไม้อีกได้อีก
พ่น พ่นได้
เพราะได้อีก
ครับ
แล้วไหนจะเมือกกับฉี่มันอีกของไส้เดือนอ่ะ คือเขาบอกฉี่ไส้เดือนอ่ะแต่ไม่ใช่แต่มันเป็นเมือกของตัวมันอ่ะ
ครับ
คาวของมันอ่ะ
ข่าวของมันไอ้
พอเราไปฉีดพ่นต้นไม้เนี่ย มันก็ไปเกาะมันก็ทำให้เกิด อาหารเป็นวัตถุอินทรีย์ขึ้นเกิดขึ้นอีก เนี่ยมัน เต็มไปหมดเลยมัน คือไปดูใน YouTube นะมันโอ้โหมันมีแต่ได้กับได้มันไม่มีเสีย
ผลประโยชน์ของมัน
ใช่ผลประโยชน์มันเยอะแล้วก็สรรพคุณมันดีมาก
ครับ
เนี่ยผมก็เลยพอดีมากักตัวอยู่บ้านแม่คำใสก็เลยคุยกับแม่แม่ก็ให้ที่ก็เลย ลุยทำ
แต่ก่อนน่ะ แต่ก่อนมีโครงการภูพานนี่แหละโครงการในหลวงนี่แหละเพิ่นอยู่บ้านนาของเขาเนี่ยเพิ่นเอามาให้อยู่มีคนเลี้ยงอยู่แต่ว่ามันก็
ครับ เขาไม่ได้ใส่ใจ
ความรู้ไม่เท่าไหร่ก็ ได้มาก็ เลี้ยงไม่แล้วก็ดูแน่ไม่ดูแน่ครับก็เลยปล่อยไปก็
แป๊บเดียวเลิก แต่เดี๋ยวผมจะทำให้สำเร็จผมว่าน่าจะสำเร็จเพราะว่าผมเปิดดูแล้วเขากินอยู่
ครับ
ที่อาจารย์ให้มาเนี่ยเขากินอยู่แล้วก็มีขุยขึ้นละ เดี๋ยวผมจะขยายเพราะผมใช้
ก็
ท่อซีเมนต์อ่ะ
ครับ
80 เซนอ่ะ10 ท่อ ก็5 ท่อหมักขี้วัวไว้อีก5 ท่อก็เลี้ยง แล้วพอโตว่าผมจะขยายเรื่อยๆก่อน
ครับใส่ขยายไปเรื่อย
ขยายไปเรื่อยเพราะว่าต้องการเยอะๆเพราะเดี๋ยวเวลาอย่างเงี้ยอย่างพี่แสงมาปั๊บ พี่แสงไปเลี้ยงนะเอาไปทดสอบลองงี้ก่อนก็เอาวิธีผมไป เพราะเดี๋ยวพอเราเป็นกลุ่มปั๊บเดี๋ยวก็จะเรียกอาจารย์มาให้อาจารย์มาเพิ่มความรู้ให้กับเราอีก
ครับ
เพราะว่าแกให้ผมมามัน3 สายพันธุ์อยู่ในกระมังเดียว
ในเดือนก็มี3สายพันธุ์ผม
มี4 สายพันธุ์
โอ้
แต่ที่เขา แต่เดือนน่ะมีเยอะเคยเจอไส้เดือนตัวขนาดนี้ไหมเท่าแขนแล้วเนี่ย
ไม่เคย
ที่ออสเตรเลียตัวใหญ่ขนาดนี้
ครับ มีด้วยนะ
เนี่ยดู YouTube ยังงงเลยอ่ะ
โอ้มีประดันบ่ครับผมเคยเห็น
เขาไปทำกินน่ะเพราะมันสมบูรณ์ไง
ตั้งแต่เกิดผมเคยเห็นแล้วครับ
<laughs> นั่นแหละ
นี่ถ้ารุ่นก้อยก้อยใหญ่แล้วครับถ้าก้อยดิ
นั่นแหละ ก็เนี่ยผมไปดูใน YouTube โอ้ตกใจว่ามีด้วยวะแล้วก็
ก็งูแล้วครับ
แล้วก็ที่อาจารย์ให้มาเนี่ยเป็นสามสายพันธุ์สายบู แล้วก็อีเกิลแล้วก็อะไร F I F F อะไรกันไม่รู้เรียกชื่อไม่ถูกผมก็มาจำชื่อเนี่ยสามสายพันธุ์เนี่ยมันอยู่รวมกัน แต่เดี๋ยวผมจะมาไม่รู้จะได้ป่ะนะผมจะมาใช้ความสามารถจับไอ้บูเนี่ย แยกออกมาตาหาก เพราะบูมันแพง บู
ดูยังไงครับว่าจะเป็นบูหรือว่าอะไรลักษณะ
7,000 ถึง 8,000 สีมันจะออกน้ำเงินน้ำเงิน แต่สองสายพันธุ์นั่นมันเป็นเหมือนไส้เดือนบ้านเรา
สีธรรมชาติ
ไส้เดือนบ้านเราแต่ตัวเล็กนิดเดียว แต่บูเนี่ยมันจะออกสีน้ำเงินถ้ากลางคืนนะไฟส่องโหมันจะวับวับเลยนั่น
สะท้อน
ถ้าเราเลือกออกมาได้นะแล้วมาเพาะพันธุ์นะโอ้โหเงินเลย เขาขายกันโล5,000ขึ้นไป แพงแพงบูนี่แพงแล้วมันกินเก่งขี้เก่งแล้วของมันจะเป็นฝอย มันจะละเอียดเลย เนี่ยคุณสมบัติของเขาที่มันแพงเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับเรา ปั่นดินนี่แหละ
ละเอียด
มันละเอียดอ่ะ ครับนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ กับพี่แสงนะครับ ผมเดี๋ยววันหน้าคงได้ร่วมมือร่วมใจกันนะครับทำก่อตั้ง มูลไส้เดือนขึ้นมาตรงสามแยก เต่างอยนี่นะครับ ผมครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อพอเพียงด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับ